ไฮโซฟลุคเดินหน้าฟ้องพิธีกรดังใส่สีให้ร้าย จนครอบครัวได้รับความเสียหาย แม้ว่าก่อนหน้านี้นะครับไฮโซฟลุค ชลัครชีวเกษมสุข จะออกมายืนยันแล้วว่านางเอกสาวอย่างบีน้ำทิพย์ไม่ได้ฉกสามีคนอื่นตามที่เป็นข่าวลือ นางเอกชื่อดังแย่งสามีคนอื่นทว่าเรื่องนี้คงเป็นที่คาใจของใครหลายคนถึงเรื่องไทม์ไลน์ต่างๆ กระทั่งช่องบันเทิงช่องดังช่องหนึ่งนะครับได้มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษไฮโซฟลุคถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและอดีตภรรยา รวมถึงความสัมพันธ์กับนางเอกสาวอย่างบีน้ำทิพย์แต่สุดท้ายนะครับก็ได้มีการระงับออกอากาศเทปสัมภาษณ์ดังกล่าว ท่ามกลางความสงสัยของแฟนๆว่าถูกกดดันหรือเปล่า ซึ่งทางช่องดังกล่าวได้ออกมาชี้แจงตามที่ได้เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดนั้นไฮโซฟลุคเคลื่อนไหวอีกครั้งผ่าน IG ส่วนตัว โดยโพสต์ภาพข้อความที่มีเนื้อหาว่า วันนี้วันที่ 29 พฤษภาคม 64 ผมได้ปรึกษาหารือกับทีมทนาย กรณีที่มีสื่อบางสื่อและพิธีกรบางคน ได้นำเรื่องราวของผมไปใส่สีตีไข่ ขยายความให้ร้ายป้ายสีกับผมและคนใกล้ชิด ทำให้ผมคนใกล้ชิด และครอบครัวของผมได้รับความเสียหายเป็นอย่างมาก โดยไม่ได้คำนึงถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผมและครอบครัว ผมจำเป็นจะต้องปกป้องเกียรติยศชื่อเสียงของผมและครอบครัว วันนี้จึงได้มอบหมายให้ทนายความไปดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด งานนี้ไม่รู้ว่าสื่อและพิธีกรคนดังกล่าวนั้นเป็นใคร คงต้องรอให้ไฮโซฟลุคนะครับออกมายืนยันด้วยตัวเองอีกครั้ง เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยครับ